คุณกำลังรับชมรับฟัง อิมโกส เรื่องเล่าผี คำขอสุดท้าย ณ โรงพยาบาลชนบทแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบ มีห้องคนไข้พิเศษห้องหนึ่ง ที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แม้จะตั้งอยู่ในอาคารเดียวกับผู้ป่วยทั่วไป แต่ห้องนั้นกลับถูกล็อกไว้แน่นหนา มีเพียงเจ้าหน้าที่เวรดึกไม่กี่คนที่รู้ ว่าครั้งหนึ่ง เคยมีหญิงสาวชื่อพิมพ์ เสียชีวิตในนั้นอย่างเป็นปริศนา พิมพ์ เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจระยะสุดท้าย แต่ก่อนเสียชีวิต เธอมักจะพูดซ้ำๆกับพยาบาลเวรดึกว่า ช่วยฉันหน่อยได้ไหม แค่เรื่องเดียว ขอเป็นคำขอสุดท้าย ไม่มีใครสนใจ เพราะคิดว่าเธอเพ้อจากกลิ่นยา จนกระทั่ง คืนหนึ่งแนนพยาบาลฝึกงานได้เข้าเวรและเป็นคนเดียวที่ยอมฟังพิมพ์จนจบ พิมพ์พูดเบาๆว่า ใต้เตียงฉันมีปล่องไม้เล็กๆอยู่ ข้างในมีสร้อยสีแดงอยู่ เอาไปคืนให้แม่ฉันที อยู่บ้านเลขที่สิบสามซอยท้ายหมู่บ้าน ห้ามไปดูเด็ดขาด แนนรับคำ แม้จะรู้สึกแปลกๆ ก็สงสารหญิงสาวคนนั้น คืนเดียวกันนั้น พิมพ์ก็เสียชีวิต ดวงตาเบิกโพลง ราวกับทุกข์ใจอะไรบางอย่าง และตั้งแต่นั้น ห้องของเธอก็ถูกปิดตาย หลังเสร็จเวร แนนแอบกลับมาเปิดห้อง ค้นหากล่องไม้นั้น และพบสร้อยแดงจริงๆ ภายในเย็นเยียบอย่างน่าประหลาด คืนนั้น แนมขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าความเงียบไปยังบ้านเลขที่สิบสามตามที่พิมพ์บอก แต่สิ่งที่พบ คือบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่ดูเหมือนไม่มีคนอยู่มาหลายสิบปี แนนตัดสินใจเดินเข้าไป และทันทีที่เธอเคาะประตู มันก็เปิดออกเองช้าๆ ภายในบ้าน มีเพียงรูปเก่าใบหนึ่งวางอยู่บนหิ้ง เป็นรูปของพิมพ์ในชุดนักเรียน ยืนข้างหญิงชราหน้าตาเศร้าหมอง ตามถ้วยเขียนว่า ทิมและแม่ เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากอุบัติเหตุรถตกเหว แนนตกใจสร้อยนิ้วมือสั่นไหวเองราวกับมีชีวิต เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นหลังหู ขอบใจนะ ที่ช่วยฉัน และทุกอย่างก็มืดลง เช้าวันถัดมา เจ้าหน้าที่พบแนนนอนสลบอยู่หน้าบ้านร้าง โดยมีเสียงคล้องคอเธออยู่ เธอฟื้นขึ้นมาพร้อมดวงตาแดงก่ำและพูดเพียงประโยคเดียว ฮังขอได้สำเร็จแล้ว แต่ยังมีอีกหลายดวงวิญญาณที่รอให้ฟัง นับตั้งแต่นั้น โรงพยาบาลก็มีเสียงเคาะประตูห้องพิเศษทุกคืน พร้อมเสียงกระซิบว่า ช่วยฉันหน่อยได้ไหม